เฮ้ย ลุงกินขี้ควายจริงๆนะเว้ย ใครๆก็หาว่าแกบ้า
เราลองไปดูกันไหมล่ะ
ปุ๋ยธรรมดานี่หว่า
ทำไมลุงทองดีต้องเอาขี้ควายมาทำปุ๋ยด้วยวะ
ไปซื้อที่ร้านดีกว่า ขี้ควายมันสกปรกจะตาย
ก็ปุ๋ยที่ซื้อจากร้านนั่นแหละ ทำให้ตาพี่ต้องนอนป่วยอยู่หลายวัน จนเภสัชกรเด่นชัย คิดโครงการให้ชาวบ้านเอาขี้ควายมาทำปุ๋ยชีวภาพ แทนการใช้ปุ๋ยเคมี มันทำให้ชีวิตตาพี่ดีขึ้น แล้วยังคิดว่าตาพี่กินขี้ควายอยู่อีกไหม
เพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โอสถสภา